เนี่ยเขาขุดเจอ
คุณเจอครับ
แล้วก็เจอกระดูกแหมพระอบมันเขียนขนาดนี้แล้ว
เออ
มันจะเป็นกระดูกแมวเหรอ ก็ต้องกระดูกพระพุทธเจ้าสิ
เออ ครับครับ
แล้วมันไม่ได้ขุดเจออย่างเดียวมันเจอของมีค่าไม่ว่าจะเป็นทองคำพวกควอตซ์พวกอะไรซึ่งในยุคนั้นมันคือของมีค่า
เออ อืม
ซึ่งถ้าตามข่าวอะ
ครับ
มูลนิธิอะไรไม่รู้ที่เขาได้สิ่งเหล่านี้ไปเขาจะเปิดประมูลที่ฮ่องกงจำได้ไหมแล้วโดนชาวพุทธทั่วโลกด่า
ครับครับ
ว่าเฮ้ยมึงจะประมูลของนี้เนี่ยมันคือหลักฐานประวัติศาสตร์ของโลกไม่รู้ไปหลุดมือไปถ
เออ ครับผม อืมึ
งบริษัทนั้นได้ยังไงแต่ตอนนี้เขาคืนให้รัฐบาลอินเดียละ
อืมๆๆๆ ครับผม
เนี่ยก็เป็นหลักฐานอันหนึ่งชัดเจนแล้วหลังจากที่เปเป้ขุดเนี่ยนักโบราณคดีอินเดียขุดต่อไปอีกตั้ม
อืมครับ
ลึกลงไปอีก1 เมตรหลังจากเจอ พระอบของยุคพระเจ้าอโศกเขาไปเจอพระอบเก่าแก่กว่านั้นอีก
โผ ครับ ครับ
ซึ่งทำด้วยหินสบู่ถ้าจำไม่ผิด
ครับ
แล้วเขาก็เอาชั้นดินนี้ไปตรวจ
อืม
มันคือยุค 2,000 ปีร่วมพุทธกาล
อื
ฉะนั้นนักโบราณคดีอินเดียเลยสันนิษฐานว่าพระเจ้าอโศกน่าจะขุดเจอพระธาตุพระอบนี้แหละ
ม ครับ ครับ
แต่ด้วยความที่อยากจะประกาศเกียรติคุณตัวเองใช่ไหม
ครับ
ก็เลยอาจจะแบ่งพระธาตุจากตรงนี้พระอบเดิมเนี่ย
อืม อืม
มาบรรจุใหม่ใส่ชื่อตัวเองใส่อักษรของตัวเองเพื่อยอพระเกียรติตัวเองด้วยเพื่ออะไรด้วย
ครับ อืมๆๆ
แล้วก็วางพระอบนั้นนะอยู่เหนือพระอบเดิมประมาณเมตรหนึ่ง
โอ้โฮ ในจุดเดียวกันเลยนะแค่ลึกลงไปแล้วเจออีกพระอบหนึ่ง
จุดเดียวกันใช่ ลึกลงไปอีกใช่
เออ
อันนี้เป็นหลักฐานทางโบราณคดีชัดเจน